คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับผู้ชมครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กเนี่ย เป็นวินาทีบีบหัวใจครับถ้าช้าอีกนิดหนึ่งเนี่ย น้องคนในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเนี่ยครับผู้ชมครับหลายคนบอกว่าโดยเฉพาะคนที่มีลูกมีหลานนะครับลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยช็อกเลยทีเดียวครับในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีเด็ก นะครับเป็นหนูน้อย1ขวบ จู่ๆหนูน้อย1ขวบคนนี้มายืนอยู่กลางถนนครับมืดมากด้วย รถบรรทุกเนี่ยขับมาอย่างเร็วนะครับหวิดจะชนเด็กคนนี้แล้วเบรกกันตัวโก่งทั้งถนนเลยคนขับเนี่ยเตือนไปถึงผู้ปกครองนะครับบอกว่าดูแลเด็กนี่อย่างใกล้ชิดนะเดี๋ยวจะเป็นตราบาปของคนที่ใช้รถใช้ถนนกัน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าพลวัฒน์มิกครับเขาโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถครับที่บันทึกเหตุการณ์ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเด็กเล็กเนี่ยเดินมายืนอยู่กลางถนนช่วงกลางคืนครับโชคดีที่รถพ่วงและรถตู้เนี่ยไม่ได้ขับมาเร็วมากจนเกินไป เมื่อมองเห็นเด็กเนี่ยจึงมีการชะลอรถ และเดินลงไปอุ้มเด็กเข้าข้างทางจนปลอดภัยในที่สุดไปดูคลิปครับ
เนี่ยครับวันนี้พี่เทเลอร์เปิดประตูลงมาอุ้มเลยครับ ไม่รู้ลูกใคร คือจริงๆตรงนั้นมันมืดมากนะครับ แต่ว่าในกล้องเนี่ยไฟมันค่อนข้างสว่าง แต่ว่าตรงนั้นมันมืดจริงๆมืดตึ๊บเลย
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับขณะที่มีการเปิดเผยจากนายพลวัฒน์ศรีพาอายุ 33 ปีนะครับเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงานโรงงานครับคนที่เผยแพร่คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาประมาณ 3 ทุ่มครับกำลังขับรถไปส่งพนักงานในพื้นที่อำเภอบางบานโดยใช้เส้นทางอยุธยาบางบาน ถนนเนี่ยมืดนะครับตนเองขับตามหลังรถบรรทุก เขาบอกว่าจังหวะที่ตนเองกำลังจะเบี่ยงขวาเพื่อจะแซงรถบรรทุกเนี่ยซึ่งตนเองไม่ได้ขับเร็วเห็นรถบรรทุกเนี่ยเบรกกระทันหันเลยจึงไม่ทราบว่ามีอะไรพอแซงพ้นไปครับก็จะเบี่ยงรถเข้าช่องซ้ายกลับมาไฟหน้าส่องไปเห็นเด็กเนี่ยตกใจมากดีที่ขับมาไม่เร็วครับแล้วก็เบรกทันจอดคู่กับรถบรรทุกเลยพี่คนขับรถบรรทุกเนี่ยก็ลงมาอุ้มเด็กไปในที่ปลอดภัย และมีผู้ปกครองมารับเด็กไปครับเขาบอกว่าโชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้รับอันตรายนี่โอ้โหเป็นอันตรายมากนะผู้ชมเขาบอกว่าเพิ่งจะรู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีอายุแค่1 ขวบเองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นตราบาปเขาบอกนะครับนอกจาก ครอบครัวจะสูญเสียแล้วเนี่ยคนขับเนี่ยก็จะรู้สึกผิดเรียกว่าไปทั้งชีวิตเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเห็นเขาว่าแม่น่าจะไปอาบน้ำหรืออะไรสักอย่างที่ผมให้อ่านข่าวนะลูกเนี่ยออกมากลางถนนใหญ่อ่ะ ถ้า10 ล้อมาเร็วเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากจะคิดก็ต้องดูแลบุตรหลานกันให้ดีเป็นอุทาหรณ์ครับ